ท่านสาธุชนทั้งหลาย เมื่อวันพุธก่อนได้นำบรรดาท่านพุทธบริษัท มาปล่อยไว้ที่บันไดจุฬามณีเจดีย์สถาน หวังว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านคงจะนั่งคอยอาตมามาครบเจ็ดวัน เอาวันนี้ถ้ามันเสียงกรอกกรอกแกรกแกรกกรอกกรอกแกรกแกรกแล้วก็ขออภัยด้วย เมื่อวันก่อนที่เสียงขาดไปนิดหนึ่งกำลังนั่งบันทึกเสียงมีคนเขาเกิดมารายงานงานขึ้นในระหว่าง ความจริงมันผิดระเบียบไม่รู้ว่าเขาทำยังไงของเขา ก็เลยต้องหยุดไปนิดหนึ่ง สำหรับวันนี้มาว่ากันใหม่ นี่บรรดาท่านพุทธบริษัทนั่งอยู่เชิงบันไดพระจุฬามณีเจดีย์สถาน คงจะได้เห็นเทวดาและบรรดาพระเจ้าทั้งหลายมานมัสการพระจุฬามณีกันแล้วกระมังเพราะมันผ่านวันพระมาแล้วจะได้ดูหรือไม่ได้ดูก็ช่าง วันนี้เราขึ้นไปบนพระจุฬามณี ขึ้นไปบนเชิงพระจุฬามณีรอบๆบริเวณ ข้างล่างจะประดับประดาไปด้วยแก้วเจ็ดประการที่เราเดินเหยียบอยู่กำแพงทุกด้านของพระจุฬามณีเป็นทองคำ องค์พระจุฬามณีเป็นแก้วเจ็ดประการ ตามตำนานได้กล่าวว่าพระจุฬามณีมีประตูสำหรับเข้าถึงพันประตู ความจริงจะมีเพียงใดไม่ต้องสนใจ อย่าสนใจไปทำไม ตอนนี้ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องราวต่างๆจะอธิบายอะไรก็ตามชวนบรรดาท่านพุทธบริษัทเที่ยวเดินชมเสียก่อน นี่พระจุฬามณีนี่ตั้งอยู่ทางด้านทิศเหนือ ของเวทยันตวิมาน คือว่าเป็นวิมานของพระอินทร์ ตอนนี้เราเดินเข้าไปอีกหน่อยขอโทษไม่ใช่ทิศเหนือเป็นทิศตะวันออก เป็นด้านทิศตะวันออกของเวทยันตวิมาน เดินเข้าไปทางด้านทิศตะวันตก ใต้ลงไปนิด เราจะเห็นสวนสำคัญเป็นที่รื่นรมที่เที่ยว ของเทวดามีความสุขมากคล้ายๆกับสวนสามพราน แต่ความจริงที่นั่นมีต้นไม้ระยิบระยับเป็นแก้วแพรวพราวไปหมดมีทั้งไม้ดอกไม้ผลและไม้ใบอย่างดี สวนนี้มีนามว่านันทวัน และก็ทางด้านทิศตะวันตก ของเวทยันตวิมาน อันนี้มีสวนดอกไม้โดยเฉพาะเรียงรายเป็นริบระยับเป็นแก้วแพรวพราว เรียกว่าสวนจิตรดาวัน นี่ออกไปทางด้านทิศเหนือ ของเวทยันตวิมานมีสวนอีกสวนหนึ่ง เรียกว่าสวนสักวัน นี่มีต้นไม้สวยเหมือนกัน แล้วก็ทางด้านทิศใต้มีสวนอีกสวนหนึ่งเรียกว่าสวนปารุสกวัน นี่ทางรัฐบาลไทยให้วังให้มีนามวังหนึ่งแล้ววังปารุษถึงจะเอานามชื่อนี้มาใช้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือพระจุฬามณีเจดีย์สถานที่เรายืนกันอยู่ที่นี่ แล้วจากพระจุฬามณีเจดีย์สถานเข้าไปทางทิศตะวันตก อันนั้นเหนือ สวนนันทวันนิดหน่อยเขตติดกันกับพระจุฬามีมุนีเจดีย์สถาน นั่นคือเป็นบรรดุกำพลศิลาอาสน์ มีเป็นสวนใหญ่มีกำแพงล้อมรอบสี่ด้าน อยู่ทางวัดด้านตะวันออกของเวชยันตวิมาน แล้วก็ตรงกลางมีแท่นแก้วที่เรียกว่าแก้วมณีหรือแก้วอะไร บรรดุกำพลศิลาอาสน์ หมายความว่าเป็นแก้วกำพลมีสีแดง เป็นที่ประทับของพระอินทร์มีบริเวณกว้างมากแก้วนี้มีสภาพคล้ายๆกับเก้าอี้สปริงแท่นแก้วนะ มีสภาพคล้ายๆเก้าอี้ของพระอินทร์ แล้วก็ต่อจากนั้นไปทางด้านทิศใต้ มีศาลาอยู่หลังหนึ่งเป็นที่ประชุมของเทวดา เป็นศาลาที่ประดับประดาไปด้วยแก้วเจ็ดประการมีกำแพงล้อมรอบมีที่ระรื่นมีที่มีพระแท่นสำหรับพระอินทร์ประทับ อันนี้มีนามว่าศาลาสุธรรมาเป็นที่ประชุมของเทวดา และก็ทางด้านทิศใต้ข้างหน้าของเวชยันตวิมาน คือว่า ใกล้ๆกับจิตรดาวันสวนดาวันนะนะ ใกล้ๆกับสวนจิตรดาวันมีสระอันหนึ่งเขาเรียกกันว่าสระโปกรณี นี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัท โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวชยันตวิมานเป็นวิมานเก้ายอดมีแก้วเจ็ดประการเป็นที่เป็นวัตถุสำหรับทำวิมาน แล้วก็เป็นวิมานที่สูงใหญ่มาก ท่านบอกว่ามีถึงพันชั้นมีนางฟ้าเป็นบริวารของพระอินทร์ อยู่ในในวิมานนั้นถึงแสนคน แต่มากเหลือเกิน แล้วก็รอบๆวิมานของเวชยันตวิมานก็มีวิมาน สวยๆล้อมรอบอยู่ถึงสามสิบสองวิมาน และเหตุการณ์ทั้งหลายเหล่านี้อานิสงส์อะไรเป็นเหตุให้ได้วิมานทั้งหลายที่กล่าวมา อันนี้ก็จะขอยับยั้งไว้ก่อน นี่บอกให้ฟังว่ามีอะไรบ้าง คือจากพระจุฬามณีมาไล่กันง่ายๆมีสวนนันทวันอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของเวชยันตวิมาน สวนจิตรดาวันอยู่ทิศตะวันตกของเวชยันตวิมาน สวนสักวันอยู่ทางด้านทิศเหนือของเวชยันตวิมาน สวนปารุกสกวันมันอยู่ทางด้านทิศใต้ของเวชยันตวิมาน แล้วก็มีบรรดุกำพลศิลาอาสน์ เป็นพระแท่นแก้วสำคัญเป็นสวนเหมือนกันอยู่ทางด้านทิศตะวันออกแต่ว่าติดกับพระจุลามณีมาก ของเวทยันตวิมานนะตะวันออกของเวทยันตวิมาน แล้วก็มีธรรมสภานี่ว่าเทวสภาคือศาลาสุธรรมาประดับประดาคือทำด้วยแก้วเจ็ดประการ มีพระแท่นแก้วเจ็ดประการสำหรับพระอินทร์ประทับแสดงธรรม แล้วก็มีสระโปกรณีอยู่ทางด้านทิศใต้ของเวทยันตวิมานติดกันกับสวนจิตรดาวัน นี่ของที่น่าเที่ยวน่าชมมีอย่างนี้นะ พูดมาแล้วแค่นี้ขอถอยหลังกลับไป ถอยหลังกลับไปอีกนิด ไปหาพระจุลามณีเจดีย์สถาน ที่พระจุลามณีตามที่กล่าวมาแล้วว่าพระจุลามณีทำไปด้วยแก้วเจ็ดประการ อันนี้เป็นที่ประทับแล้วก็เป็นที่บรรจุพระจุลาพระอะไร พระจุลามณี คือผมของพระพุทธเจ้าแต่ละองค์เวลาที่ออกบวชตัดผมเมื่อไรพระอินทร์เอาอบทองไปรับมาเมื่อนั้น แล้วก็เป็นที่บรรจุของพระเขี้ยวแก้ว ถึงเวลาวันพระบรรดาเทวดาและพรหมทั้งหลายพากันนำมานมัสการอย่างคับคั่ง ท่านที่ได้อภิญญาหรือมโนมยิทธิสำหรับมนุษย์ที่ได้ฌาน ถ้าได้ปัญญาหรือมโนมยิทธิก็พากันมาถวายพระนมัสการพระจุลามณีเจดีย์สถาน เมื่อเข้าไปที่นั้นแล้วถ้าตาดีนะ ถ้ามีมีญาณพิเศษดีจะเห็นว่ามีพระอยู่องค์หนึ่งสวยสดงดงามมาก มีรัศมีพวยพุ่งออกจากพระวรกายแสดงธรรมเป็นประจำ แต่ถ้าว่าถ้าคนตาไม่ดีสมาธิไม่ดีก็เห็นเป็นพระพุทธรูปไป บางคนไม่เห็นเป็นพระทอง แต่ปาไปเห็นเป็นพระพุทธรูปขนาดไหนล่ะขนาดทำด้วยอิฐแล้วก็ทาสีขาว นี่เป็นเรื่องราวของที่นี่แล้วก็พระจุลามณีก็เหมือนกัน บางคนก็เห็นเป็นปูนบ้างบางคนก็เห็นเป็นสีทองบ้างอันนี้เรียกว่าสมาธิดีไม่พอ ถ้าสมาธิดีจิตสะอาดดีจะเห็นเป็นแก้วจิตรการทั้งองค์ อันนี้ก็เลยไป ตอนนี้ก็เรามาว่าคนคนถึงเรื่องอะไร อ๋อจะเลยไปซิก็ไม่ได้ ประเดี๋ยวจะมีคนสงสัยจะถามว่าพระจุลามณีเจดีย์สถานเนี่ย บรรจุพระเขี้ยวแก้วกับพระเมาลีคือผมของพระพุทธเจ้ากี่พระองค์ ก็ขอตอบว่าบรรจุทุกพระองค์ ถ้าถามว่าสร้างขึ้นมาเมื่อไรใครเป็นคนสร้าง อีตรงนี้ไม่ต้องตอบ ทำไมจึงไม่ต้องตอบก็เพราะว่าตอบไม่ได้ไม่รู้ว่าสร้างเมื่อไร ใครเป็นคนสร้างบนสวรรค์นี่ไม่มีในช่างสร้างวิมาน มีแต่ว่าในช่างสร้างของในเมืองมนุษย์เป็นตึกเป็นรามก็ตาม บนเทวดานี่เขาไม่สร้างกัน เกิดขึ้นจากอำนาจบุญเป็นบุญของใครเป็นบุญของพระพุทธเจ้าองค์แรก และพระพุทธเจ้าองค์แรกมีพระนามว่ายังไงไม่ตอบ ทำไมจึงไม่ตอบก็ขอบอกว่าเกิดไม่ทัน ถ้าจะถามว่าตำรับตำราไม่มีหรือ ก็ตอบว่าตำรานี่สิทำยุ่ง เพราะเรียงชื่อพระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นไปตามลำดับ ในที่แห่งนี้เรียงแบบนี้ในที่แห่งโน้นเรียงแบบโน้นเป็นอันว่าเอาเอาแน่นอนไม่ได้ว่าพระพุทธเจ้าองค์แรกคือใคร พูดไปก็เป็นเรื่องเถียงกันไม่มีประโยชน์ เอาละเที่ยวกันลัดๆออกจากพระจุฬามุนีเจดีย์สถาน เรามาแวะบรรดุกำพลศิลาอาสน์กันก่อน ที่บรรดุกำพลศิลาอาสน์นี่มีบริเวณล้อมรอบด้วยกำแพงแก้วเจ็ดประการ พื้นก็เป็นแก้วเจ็ดประการมีพระแท่งแก้วเป็นศิลานะศิลาอาสน์อาสนะทำด้วยศิลาใหญ่มาก แล้วก็รอบๆนั้นทางด้านทิศใต้และทิศเหนือมีสวนสวยบริเวณกว้างขวาง อันนี้เกิดด้วยอำนาจบุญบารมีของพระอินทร์กับเพื่อน ที่พากันปลูกต้นทองหลางเข้าไว้ แล้วก็เอา เอาอะไรเอาหินมาวางเป็นแท่นในสมัยที่เป็นมนุษย์ พระอินทร์องค์นี้ก็คือพระพุทธเจ้าองค์เป็นองค์ปัจจุบันที่มีนามว่ามาคมานพในสมัยนั้น ปลูกเข้าไว้เพื่อตั้งใจว่าคนทั้งหลายที่เดินไปเดินมาระหว่างทางเป็นระยะทางไกล มีความร้อน จะได้นั่งพักให้สบาย ต้นทองหลางบันดาลให้เกิดความเย็น แล้วก็แท่นที่วางไว้เป็นแท่นหินจะได้นักได้นั่งพักผ่อนหายเมื่อยให้กบแล้วก็เดินต่อไป เวลาที่ท่านตายจากมนุษย์อานิสงส์ที่ปลูกต้นทองหลางกลายมาเป็นต้นปาริกชาติมีกลิ่นหอมมากดอกที่เวลาผุดขึ้นมา หินที่วางเรียงรายอยู่โคนต้นไม้ต้นทองหลางกลายมาเป็นบรรดุกำพลศิลาอาสน์ นี่พูดถึงอานิสงส์ให้ฟังว่าการทำบุญน่ะไม่เสียเปล่าเวลาตายแล้วจะได้รู้ ว่าอะไรมันดีไม่ดี แล้วมาอีกทีหนึ่งมาเวทยันตวิมาน เวทยันตวิมานนี่เป็นวิมานที่ใหญ่มากเป็นที่ประทับของพระอินทร์ แล้วก็มีวิมานรอบๆไว้เวทยันตวิมานอีกสามสิบสองหลัง รวมทั้งเวทยันตวิมานเป็นสามสิบสามหลังด้วยกัน วิมานสามสิบสามหลังนี้เกิดด้วยอำนาจอะไร ก็เพราะว่าในสมัยนั้นท่านมาเข้ามานพ กับพวกอีกสามสิบสองคนรวมเป็นสามสิบสามคนด้วยกัน เห็นว่าการสร้างต้นไม้ให้เป็นที่พักมีความสบายจริงแหละแต่แต่ว่าสบายไม่พอ สู้สร้างศาลาไม่ได้ สร้างศาลาคนเดินไปเดินมานี่ เขาจะได้พักเขาจะได้นอนสบาย ก็เลยร่วมมือร่วมใจกันสร้างศาลาขึ้นเต็มหลัง เวลานั้นก็มีนายช่างอีกคนหนึ่งและก็มีช้างตัวหนึ่งที่พระราชาให้เป็นพาหนะ เมื่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เป็นที่พักของคนเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์คนก็ได้พักพาอาศัย เพราะอานิสงส์แห่งการสร้างศาลาเป็นสาธารณประโยชน์ คณะของท่านพากันตายหมดคงจะตายไม่พร้อมกัน ท่านมาขมานพตายขึ้นมาเกิดเป็นพระอินทร์ มีเวทยันตวิมานตั้งอยู่กลางเพื่อน เพื่อนอีกสามสิบสองคน ขึ้นมาเป็นเทวดามีวิมานล้อมรอบเวทยันตวิมานคนละหลังละหลัง แทนที่จะเข้าไปอยู่ยัดเยียดกันหลังเดียวทั้งสามสิบสามคนเปล่า เมืองเทวดานี้ให้กำไรมาก สร้างหนึ่งหลังสามสิบสามคน เมื่อตายไปเป็นเทวดาแล้วก็ได้วิมานสามสิบสามหลัง และสำหรับนายช่างวัตกีคือนายช่างก็มาเกิดเป็นวิษณุกรรมเทพบุตรมีวิมานพิเศษอีกหลังหนึ่ง สำหรับช้างที่ช่วยเป็นพาหนะ บรรทุกไม้ลากไม้เป็นเครื่องทุ่นแรง ก็มาเกิดเป็นเทวดามีนามว่าเอราวัณเทพบุตร นี่บรรดาท่านพุทธบริษัทฟังแล้วก็จำอานิสงส์ไว้จะได้มีประโยชน์ ว่าการทำความดีเนี่ยไม่เสียผลไม่ใช่ทำบุญถุนเปล่าไหว้เจ้าดีกว่ากลับมาได้กิน ตอนนี้นอกจากเวทยันตวิมานแล้วก็เหลียวไปดูอะไรข้างหน้ากันมาทางด้านทิศใต้ทิศใต้ ข้างหน้านั้นเราจะพบสระโปกรณี นี่เรามองข้ามสวนจิตรดาวันไปสักหน่อยหนึ่งก่อน ข้ามไป ตั้งใจข้ามนะไม่ใช่ลืม มองข้ามสวนจิตรดาวันไปจะเห็นสระโปกรณีเป็นสระใหญ่มากมีท่าเป็นที่ลงมากมาย น้ำในสระก็แพรวพราวใสสะอาดมองแล้วก็คล้ายกับแก้วแสงต้องแสงอาทิตย์ แลดูระยิบระยับ สระนี้เกิดขึ้นได้จากผลอะไร จะขอพูดให้ฟังอย่างย่อๆก็เกิดขึ้นจากอำนาจของท่านสามสิบสามคนนั่นแหละมีมาเข้ามานพเป็นประธาน พากันสร้างศาลาแล้วก็มาตั้งใจคิดว่า คนเรามานั่งที่ศาลาเดินมาร้อนต้องการน้ำ ใช่ไหม ปลูกต้นไม้เย็นไม่พอ ทำแท่นนั่งสบายไม่พอทำศาลา ทำศาลาแล้วก็คิดต่อไปว่าคนที่มาพักศาลาเนี่ยเขาเดินร้อน เขาก็ต้องการน้ำจะอาบน้ำอาบท่าจะกินน้ำก็ตามใจจะได้เกิดความสบายให้มากขึ้น ท่านก็พากันปลูกสระขุดสระที่ศาลาไม่ใช่ปลูกผิดไป สระนี่มันปลูกไม่ได้ หลวงตาแก่นี่อดเพ้อไม่ได้ พากันขุดสระขึ้นให้เป็นที่อาศัยของบรรดาประชาชนขุดและมีตาน้ำน้ำใสขึ้นมา คนที่มาพักที่ศาลาก็ได้อาบได้กินมีความสุข ฉะนั้นเมื่อเวลาท่านทั้งหลายตายขึ้นมาแล้วตายแล้วก็มาเกิดเป็นเทวดาสระในเมืองมนุษย์ก็ตามมา แต่เป็นสระที่ใหญ่กว่าเป็นสระที่มีน้ำใสสะอาดกว่ามีความสวยสดงดงามกว่า เป็นที่สบายของบรรดาเทวดาและนางฟ้าทั้งหลายชอบเล่นสระในน้ำนี้ นี่ว่ากันเรื่องเรื่องราวของผู้ชาย ตอนนี้มาว่ากันถึงเรื่องถึงเรื่องราวของผู้หญิงบ้างท่านมาเข้ามานพในสมัย ที่เป็นมนุษย์มีเมียสี่คน ความจริงก็ท่านก็ทำถูกแล้วนี่นะมันสี่ทิศ หรือว่าธาตุสี่ มีเมียอยู่สี่คนคนต้นชื่อว่านางสุธรรมา คนรองชื่อว่าสุจิตราคนรองไม่คนชื่อสุนันทา และคนสุดท้ายชื่อว่าสุชาดา เวลาที่ท่านทำบุญอาศัยที่ท่านมีเมียมากเมียคงจะทะเลาะกันมาก น่ากลัวนะอดไม่ได้ ท่านคงจะรำคาญผู้หญิงเบื่อผู้หญิง คิดว่าต่อแต่นี้ไปเราทำอะไรก็ตามไม่ให้ผู้หญิงร่วม เราจะไม่ขอ ร่วมกับผู้หญิงต่อไปเพราะสร้างความรำคาญไม่หยุดหย่อน ก็ปาไปมีเมียตั้งสี่คน แต่เพียงคนเดียวก็รำคาญหูทนไม่ค่อยจะไหวอยู่แล้ว นี่ล่อเขาตั้งสี่คนมันก็ยุ่งนะสิ ท่านไม่ในเมื่อท่านไม่ทำแต่เมียใหญ่เขาฉลาด เมื่อในช่างทำศาลายังไม่เสร็จดีก็ไปจ้างในช่างหนึ่งพันบาท บอกแกทำช่อฟ้าฉันทีเถอะไอ้ศาลานี่มันต้องใช้ช่อฟ้ามันจึงจะสวย ฉันให้แกหนึ่งพันในช่างก็ทำให้ บอกว่าทำให้พอเหมาะกับศาลาเนี่ย และสลักชื่อไว้ว่าศาลาสุธรรมาเอาก็แล้ว มาแล้วผู้ชายแล้วมันอดเสียท่าผู้หญิงไม่ได้ สลักชื่อว่าศาลาสุธรรมาในช่างก็ทำให้ แล้วก็บอกว่าต่อไปเมื่อสร้างศาลาเสร็จถ้าพวกผู้ชายเขาต้องการช่อฟ้าแล้วก็แกจะทำให้นะ มาเอาช่อฟ้าของฉันนี่ไปใส่ จำไว้ดีฉันให้เงินพิเศษหนึ่งพันกหาปณะ เงินนี่มันเข้าใครออกใครที่ไหนมาเจอกันเข้ามันก็เป็นแบบนี้ ในช่างทำให้แล้วก็ปิดปากเงียบ เมื่อทำศาลาเสร็จ บรรดาท่านมาก็มานบกับพวกบอกว่าจะทำช่อฟ้า ในช่างบอกทำไม่ได้ ไม้มันสดช่อฟ้าต้องมีไม้แห้งๆทำ ถ้าไม้สดไปทำแล้วก็ไม่จะเกิดเรื่อง เพราะว่า ต่อไปช่อฟ้าแห้งจะมองดูไม่สวย ก็เลยบอกถ้าอย่างนั้นก็ไปหาซื้อที่อื่นก็ไม่มีขาย หาไปหามาหาไม่ได้ในช่างก็แนะนำบอกบ้านนางสุธรรมเมียนางสุธรรมมามีช่อฟ้า ท่านมาก็มานพก็บอกไปไปขอซื้อเขา เมื่อไปถึงนางสุธรรมมาบอกไม่ขาย ถ้าไม่ให้ร่วมบุญร่วมกุศลไม่ขายแน่ ตอนนี้ทำยังไง เมื่อซื้อเขาไม่ขายท่านมาก็มานพก็ไม่ยอมรับก็ไม่อยากคบผู้หญิง ผู้หญิงยุ่ง ท่าน แต่นายช่างก็เลยบอกว่าท่านปรารถนาพุทธภูมิจะเป็นพระพุทธเจ้า ต่อไปเมื่อบำเพ็ญบารมีดีแล้วจะเป็นพระพุทธเจ้าจะต้องบริจาคทานสองประการคือให้ลูกเป็นทานให้เมียเป็นทาน ถ้าหากว่าท่านมาตัดผู้หญิงที่เวลานี้แล้วก็ที่ตอนที่มีบารมีใกล้จะเต็ม ท่านก็จะขาดทานสองประการคือเมื่อให้ลูกเป็นทานให้เมียเป็นทานท่านจะเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้ ถ้ายังไงยังไงท่านก็ต้องคบผู้หญิงตลอดไป เป็นอันว่าท่านมาขมานพจนใจยอมรับ เอาช่อฟ้าของนางสุธรรมาไปสวมกับศาลาก็พอดี แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเสียที สามสิบสามคนรวมทั้งในช่างอีกคนหนึ่งกับช้างเป็นสามสิบห้า ทำจนเกือบตายไม่มีชื่อ ไปมีชื่อนางสุธรรมาคนเดียว ใครๆไปใครมาก็อ่านชื่อเขาก็เขียนว่าศาลาสุธรรมา และก็ศาลาสุธรรมานี่เป็นอำนาจของบารมีของนางสุธรรมา เมื่อนางสุธรรมาตายจากคนก็เกิดมาเป็นชายาของพระอินทร์ ศาลาหลังนั้นก็ตามขึ้นมา มีชื่อบนสวรรค์ว่าศาลาสุธรรมาเหมือนกัน แล้วก็เป็นที่ประชุมของเทวดา เป็นศาลาที่ประดับประดาไปด้วยแก้วเจ็ดประการมีแท่นเป็นที่ประทับของพระอินทร์สวยสดงดงามมาก เราลาบรรดาท่านพุทธบริษัทประเดี๋ยวก่อน ออกจากศาลาสุธรรมาไปก่อน ไปโน่นสิ ไปสวนจิตรดาวัน ภรรยาคนที่สอง ไปดูสวนจิตรดาวันกันอ๋อสวนจิตเวลานี้พระเจ้าแผ่นดินประทับอยู่ที่เมืองมนุษย์ แต่ว่าคนละสวน ไม่ว่ากันถึงนางสุจิตราคิดว่านางสุธรรมานี่เขาเป็นคนฉลาด เมื่อผัวสร้างศาลาเขาทำช่อฟ้าก็ดีแล้วเราไม่มีโอกาส ผู้ชายไม่ชวนเราแต่ว่าคนที่มาพักที่ศาลาก็ดีอาบน้ำก็ดีอาจจะต้องการความสวยงามความสดชื่นจากดอกไม้และใบไม้ ฉะนั้นนางจึงให้คนใช้ไปปลูกสวนดอกไม้ไว้ใกล้ๆกับสระ เมื่อคนมาอาบน้ำแล้วต้องการดอกไม้ต้องการการทัดทรงและกลิ่นหอมก็ไปเด็ดดอกไม้มานางปลูกไว้เป็นสาธารณประโยชน์ เมื่อตางตายจากความเป็นคนก็มาเกิดเป็นชายาของพระอินทร์ เกิดมีสวนจิตรดาวันขึ้นข้างสระโปกขรณี นี่ก็ว่ากันทั้งรายที่สอง นี่ลัดลัดกันไปว่ากันรายที่สามรายที่สามคือนางสุนันทา นางสุนันทานี่เห็นว่านางจิต นางสุจิตราปลูกสวนดอกไม้เธอก็เอาบ้างว่าไอ้คนที่มาตามทางมันอาจจะหิว ในเมื่อมีน้ำอาบมีศาลาพัก มีดอกไม้ทัดทรงแต่ยังไม่มีผลไม้ นางจึงได้ปลูกสวนใหญ่มีผลไม้ทุกประเภทขึ้นให้เป็นที่อาศัยของคนเดินไปและเดินมา เมื่อเดินมาหิวก็กินต้นหมากลูกหมากรากไม้ได้หรือไม่อยากนั่งพักในศาลาจะไปเดินเล่นในสวนก็ได้เป็นที่สบายใจของคนทั้งหลายที่ผ่านไปผ่านมา เมื่อนางสุนันทาตายขึ้นมาแล้วก็มาเป็นชายาของพระอินทร์แต่ละคนก็มีวิมานคนละหลังละหลังเหมือนกัน แล้วก็สวนสุนันทาก็มาปรากฏขึ้นทางด้านทิศตะวันออก ของเวตยันตวิมาน อรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน สำหรับอาสักวันก็ดีปารุสกวันก็ดีไม่ปรากฏในบาลีว่ามาจากไหน หรือว่าปรากฏแต่ว่าอาตมาไม่ทราบก็รู้ไม่ได้เพราะคนหนังสืออาจจะไม่หมด เป็นอันว่าพูดกันแค่รู้ ว่าอานิสงส์ของความดีในการทำในสมัยที่เป็นมนุษย์ปรากฏผลเป็นดังนี้ อรบรรดาท่านพุทธบริษัทมองดูเวลา มันก็ใกล้จะหมดหรือย่องหมดไปหน่อยหนึ่งแล้วก็ไม่ทราบ เป็นอันว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ติดตามมาก็ดี หรือว่าอยู่ข้างล่างก็ตามที่รับฟัง เวลานี้ท่องเที่ยวกันในดินแดนของพระอินทร์ไปพลางๆก่อน วันพุธหน้าอาตมาจะมาพาบรรดาท่านพุทธบริษัทไปชมต่อไปสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วก็ต้องขอลากลับ ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทและพระคุณเจ้าที่เคารพกำลังรับฟังจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล และจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการมีอายุวันนะสุขะพละและปฏิภาณ หากทุกท่านประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี